จริง
นี่ไง
ไหนคะ
นี่ไง
นั้นสีดำค่ะ โอ้โห หัวนี้1 ชั่วโมง อีกหัว1 ชั่วโมง โอ้โห
แล้วว่าจุบจอเรียบ
แน่มาเสียทีมีแฟนควงเดิน
อาเพชรเป็นให้แล้วครับเอาสีเราไปอยู่ไหนตรงไหน
ไม่เอาไม่ต้อง
คน
จะชอบเธอ
ตอนนี้มีกัน
เสร็จแล้วค่ะ น้องเพชรเสร็จแล้ว น้องเพชรสวยไหมคะ ดูให้คุณยายดูให้สิสุขสันต์วันเกิดละ
เจ๊ครับมันเกิดครับ
มาน้องเพชรมาทางนี้พี่พลอยนั่งต่อ
บอกก่อนเรียบ
น่ารักที่สุด โอ้ย
เพชรก็ลงนี่ไหมคะ
ไม่ลงไหนคะ
ลงไปดูนี่
อ้าวลงไปไหนโอ้ทำไมเหม็นน้ำลายกันดูก่อนดูก่อนก่อนหนูเอ้าถุงเท้าออกหมดเลยเหรอ
น้องถ่าย
ใครแต่งหน้าให้หนูอ่ะทำไมมันมีแต่น้ำลาย ใครแต่งหน้าให้หนูคะโอ้โหสวยมากทรงผมพี่พอน้องเพชรอ่ะ
เอ้า
น่ารัก
ใครทำอ่ะ
น้องเพชรนั่นแหละ น้องเพชรเก็บเลย น้องเพชรเก็บให้ยายเลยเดี๋ยวนี้เลย ใครทำอ่ะมีแต่พวกหนูสองคนนั่นแหละมาพี่พลอยหันหลังมา ต่อไปพี่พลอย
พี่บอยของนามานี่
หันหน้ามานี่พี่พลอย
หันนามานี่ก็โดนแน่
เออเดี๋ยวก็โดน
นี่
มันก็โดนแน่ วันนี้เราจะไปที่ไหนนะคะ
ไปเซเว่นกันเถอะ
อ๋อแม่จะพาไปเซเว่นเหรอ
ที่จะพาไป
ตอนนี้แม่อาบน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
หาฟัน
แม่แปรงฟันไหม
โอ้เยอะอยู่เนี่ย
อะไรเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ตรงอ่ะพี่พลอย พี่พลอยมันตรงตรงๆหน่อย แป๊บนึงมันไม่ตรงเลยอ่ะ ให้ตรงตรงๆก่อน ตรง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 มาลงมาลงมาลงตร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 งมัดไว้ก่อน โอเคนะคะนะคะ ออกมาจากแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย คนมันโอเคนะคะนะคะ ออกมามาหากันเขาอยากเจอ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้วันเกิดหนูหนูจะไปทำบุญที่โรงเรียนบ้านห้วยเตยนะคะ
ไม่
ไปที่ไหนอะลูก ไปที่ไหนดี
ไปเซเว่น
อ๋อก็ไปเซเว่นก่อนแล้วค่อยไปไงคะ
ไม่หนูไม่ไปด้วยตัวหรอก
เอ้าทำไมอะลูก
หนูไม่รักพี่บีม
อ๋อหนูไม่รักพี่บีมอ๋อพี่บีมไม่รักหนูใช่ไหมอ้าวหนูไม่รักพี่โสเหรอ
ไม่
ไม่รักยายนางแล้วเหรอ
ไม่
ไม่รักตาฝนแล้วเหรอ
ไม่
ไม่รักทวดแล้วเหรอ
ไม่
เอ้าไม่รักทวดแล้ว เอาแล้วทำไมไม่รักทวดอ่ะ หนูต้องรักทวดสิลูก
หนูไปที่ไกลๆเลยนะ
นี่ไปไหน หนูต้องรักทวดเข้าใจไหม
แต่หนูอยากไปชีวิต
ได้ รอให้แม่อาบน้ำเอาแล้วอันนี้หายไปไหนหมดอะลูก ไอ้ที่ปักกิ๊บมันเนี่ย เอาทำไมมันไม่มีอ่ะ
ไม่
ที่มันเป็นดาวอย่างนี้อะค่ะอ๋อใส่งั้นก็ใส่ดาวนะ น้องเพชรใส่ดาวพี่พลอยใส่ดาวเนาะ มันมีแค่ดาว ดาวดาดีดาวดาดีดาว
หนูไม่อยากชวด
เอาทำไมไม่รักทวดล่ะลูก
หนูไม่อยากชวด
รักทวดหน่อยสงสารทวดไหมทวดแก่แล้วอ่ะ
มันคนแก่
มันคนแก่เอ้าหนูก็ต้องรักคนแก่สิลูก คนแก่น่าสงสารนะเดินไม่ได้เลยหนูไม่เห็นเหรอทวดเดินไม่ได้ หนูเดินได้หนูก็ต้องรักทวดสิลูกหนูก็ต้องช่วยพยุงทวดพาทวดไปหาหมออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันเต็มเลยอ่ะ
หนูต้อง
โอ้ยเต็มเลย
พาทวดไปหาหมอ พาแม่ไปหาหมอพาตาเล่หาหมอพาพ่อบอยไปหาหมอพาแม่แอนไปหาหมอ
มันหมดกี่ที
เพราะว่าหนูเก่งอ่ะหนูน่ารักอ่ะ หนูเก่ง
อะไรอ่ะ
ไหนใครทำอ่ะลูก
ไม่ใครอ่ะเอากิ๊บใครอ่ะ
อ๋อกิ๊บพี่น้องพลอยนั่นแหละคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอาส่งมาให้หนูของน้องเพชรน้องพลอยนั่นแหละค่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ไหน
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ก็ของหนูนั่นแหละของน้องเพชรน้องพลอยแหละค่ะ น้องเพชรน้องพลอยว่า
ใครชื่อมาอ่ะ
คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายส่งมาให้หนูหนูขอบคุณเลยค่ะ
แต่ตอนนี้อะไรค่ะ
ไหนคะโบค่ะโบผูกผม
ใครชื่อมาฝาก
โอ้ยคุณน้าคุณอาคุณยายคุณป้าทุกคนเลยทุกคนซื้อมาให้หนู
ชื่อมาฝาก
ขอบคุณนะคะแม่
ดีกัน
จ้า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 
นี่
ไหน ไหน
นี่
ไหนลูกหนูนั่นแหละทำหนูก็ต้องลงมาเก็บเหมือนเดิมนะ
มันแต่เกิดหนูไม่มีบันไดอ่ะ
มีทำไมจะไม่มีไม่ต้องมาหัวดีกับข่อยหรอก ค่อยรู้หมดทุกอย่างนั่นแหละ
บันไดอยู่ตรงนี้
บันไดอยู่ตรงนี้แหละ มันต้องมัดไว้อย่างนี้มันไม่อยู่เพราะว่าผมเขาลื่นนะคะ ผมเขาลื่นมาก
นี่ดู
ต้องมัดไว้อย่างนี้ ต้องมาไป
พี่แก
จ๋า
ของแม่แกไปไหน
ไหนหวีอะไร
นี่ของเพชร
ไหนลูกไม่ เลอะมันเลยช่วยสิซอยข่อยเก็บแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 3 ขวบแล้วค่ะ วันนี้หนู3 ขวบแล้วค่ะ ไหนหนูทำเลข 3ให้ยายดูสิ นี่ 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 อย่างนี้ อย่างนี้ นี่
3 ขวบแล้วพ่อ
ไม่ใช่ 2ค่ะ 3
3ค่ะ
3ค่ะ เอานี่ไง หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม นี่ไง
สี่
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค 11สิ
11
เอานับก่อน เอานับให้ยายฟัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
อ่ะ แล้วภาษาอังกฤษ
หนึ่ง
One สอง One ค่ะ
สาม one two three four five six seven eight nine 10
โอเค แล้วเพลงชาติไทย
เอาเป็ดไทยเรือมาเนื้อสากไม่ได้ เป็นประชายา ก็ขอรักใครกุกควร หลวงเรือคงได้ไหลขบวน อยู่บ่อยทั้งเรือนมา ยานี่ดักสมุทร เพลงนี้มกไม่ขาด เทกลาจับไม่ให้ ให้คุ้มที ขยับว่าเลือกเลือกไม่ใช่ไม่ดี ถ้าดูประเทศไทยนี่ที่เธอชายโย ชายโย ชายโย
อีกครั้งหนึ่ง
ชายโย ชายโย
สมมติว่าไปโรงเรียนแล้วสวดมนต์ไหว้พระ เอาไหว้ แล้วก็สวดมนต์ อ่ะ อยู่ได้ไหม พูดด้วย <laughs> เก่งมาก ไอ้เต้าของยาย
ไอ้เต้าของยาย
ไอ้เต้าของยาย เก่งมาก
ไอ้เต้าของยาย
ขอบคุณนะคะ บอกขอบคุณ ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณนะคะ นี่วันเกิดหนูนะคะ ขอให้หนูเป็นเด็กดี ขอให้หนูเป็นเด็กน่ารัก เรียนเก่งๆ อยู่กับคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่นานๆ อยู่ด้วยกันตลอดไป รักมากๆ รักแฟนคลับไหม รัก FC โอ้ เป็นอยู่ได้
แม่แตน จ้ะ จมูกก็เป็นแบบนั้นน่ะ
ไหนลูก อ๋อ จมูกมัน <laughs> แตก มันไปโดนอันโดดล้มแหม โดดล้ม อันนี้มันห้าว มันแตก โอ้ย โอ้ย ข่อยสิได้อาบน้ำอีกชั่วโมงหนึ่ง มันจะได้ออกไป
ต้องพาพี่แตน
จ๋า
พาพองหนูไปคุณหมอหน่อยอ่ะ
ทำไมล่ะลูก
พาหนูไปคุณหมอหน่อยอ่ะ
ทำไมต้องไป
พาหนูไปคุณหมอหน่อยมันเป็นกระหนกแตก
อ๋อมันแตกอย่างนี้เหรออ่ะแล้วคุณหมอไหนอ่ะคลินิกหรือว่าโรงพยาบาล
ใช่ จุบบอล
อ๋อเป็นโรงพยาบาลราชพฤกษ์ใช่ไหม
ที่พึก
ราชพฤกษ์แล้วมีคุณหมอชื่ออะไร
ชื่อหมาชื่อ
วันเพ็ญ
วันเซน
คุณหมอเพ็ญ
คุณหมอเพน มัน จมูกแตก
จมูกแตกแล้วมีป้าบีอยู่ด้วยไหม
ไม่บีดู
ป้าบีอยู่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ
ที่อยู่บ้านด้วยค่ะ
อ๋อมีพี่มีนาด้วยไหม
พี่มีมา
อยู่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ
อยู่บ้านด้วยค่ะ
โอ้หนูรักไหมหนูรัก
หนูรัก
ป้าบีไหม
ก็
หนูรักพี่มีนาไหมหนูรักคุณหมอเพนคุณหมอคุณยายอ่ะคุณหมอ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 คุณยายเพนคุณหมอหนูรักไหม
หนูรัก
หนูรัก
มา มา มา
จ๋า คะ
เป็นแทนน่ะ
เอาแผลเจ้าไหนล่ะแล้วทำไมถ้าเป็นแผลแล้วไปไหนลูก
ไปพาโรงพยาบาลหน่อย
อ๋อพาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนอะลูก
มาตรงนู้น
โรงพยาบาลราช อ่ะทำได้
มา มา กูอยากที่จะ
เออแล้วหนูรักคุณแม่ป้าบีไหม
ไม่
อ้าวหนูรักพี่มีนาไหม อ้าวหนูรักป้าบีไหม หนูรักคุณหมอไหม คุณหมอเห็นไหม เอ้ยแล้วหนูจะไปหาหมอแล้วหนูเป็นอะไรนะ พี่พลอย
มา มามากูอยากที่จะกู
โอ้ยอ่ะหนูขอบคุณ
มา มามากูอยากที่จะอยู่
หนู3 ขวบหรือยัง
นี่แกนี่แกหนูจำโดนอันนี้เฉย
โอเคโดนนี้แล้วพี่พลอยยังไม่ร้องเพลงชาติเลยเดี๋ยวพี่พลอยต้องร้องเพลงชาติ อ่า อ่า
มันโดนอันนี้เฉยมันโดนอันนี้แตกเฉย
อะไรพี่พลอยร้องเพลงก่อน
มันไม่โดนแตก
สงบ
จะไม่ให้กุมพี
อืม
ฮาลาเมืองอยู่กัน
อ่า
ชาวประเทศใช้ที่เพียงคือชายโยชายโย
ชายโยชาย3 ครั้ง
ชายโย
อีกครั้งหนึ่ง
ชายโย
โอเคเอาไหว้พระก่อนไหว้พระสวดมนต์ไว้ อ่า สาธุกราบ กราบ อะไรที่ กราบ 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 <laughs> ถ้าเห็นคุณครูเดินมาทำยังไง
สวัสดีค่ะคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน แล้วทีนี้สมมติว่ามีคนเดินมาแล้วเห็นแล้วทักหนูอ่ะพี่พลอยสวยจังเลยพี่พลอยพูดว่ายังไง
สวยจังเลย
อ๋อสวยจังเลยสวัสดีค่ะแล้วว่าสวัสดีตอนเช้าทำยังไง good อะไรนะ Good morning how are you แล้วถามอะไรนะ What is your name?
F U J
My name is
My name is
พลอยปุริสาย ใช่พูดไหม
ไม่
เอาแล้วหนูชื่ออะไรอ่ะลูก
ชื่อพูดบอดิง
อ๋อพลอยปุริสาย
อ้าว Good morning ไง
อ๋อ Good morning แล้วทีนี้แล้วไหว <laughs> แล้วพ่อชื่ออะไรลูก พ่อบอยอะไรนะ พูดก่อน อุ้ย
เพชรปุริชัยครับ
โอ้น้องเพชรปุริชัยแล้วหนูพ่อชื่ออะไรลูก เอาถามพี่พลอยก่อน
แอนอรดีพี่พลอยครับ
อ๋อแอนอรดีพี่พลอยครับเอาพี่พลอยจำไม่ได้เหรอ
แต่ดูนี่นะ แอนอรดี
เออ นามนี้
ดูนี่นะ
ตุ้มเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
จับให้หนูด้วย
อ่ะหนูด้วยอ่ะ หนึ่งสองสามโอ้เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เจ็บค่ะ
ขอทำหน่อย
ทำไหน เสร็จแล้วเราไปเรียกแม่กัน เสร็จแล้วแต่งตัวเรียบร้อยแล้วไปเรียกแม่ในห้องนะคะ แม่เสร็จยังคะ
แม่เสร็จแล้วค่ะ
ไปแล้วนะหนูไปแล้วนะแม่ แม่หนูไปแล้วนะ แม่เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ แม่ก็ไม่เจ็บ
ไม่มีเสียงเลยเหรอลูก ไม่มีเสียงตอบรับ
แม่อยู่ไหน ไปแล้วนะ
พลอยไปแล้วนะแม่ เอาขึ้นไปดีๆลูก เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆเอาไม่ตอบไม่ใช่ไม่เรียกไม่แม่ไม่ตอบเลย
ไม่เรียกเลย แม่ไม่ตอบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ได้ไปเรียกกันไปเรียกแม่ ตะเอ๋ แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่อาบน้ำเสร็จยังคะ
อาบน้ำเสร็จยังคะ
ฮะไม่มีเสียงตอบรับเลย ฮะ ไม่มีเสียงตอบรับเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บตูดโอ้โหเจ็บตูดนะ ไปเลยแม่พาขึ้นไป แม่พาขึ้นไปเร็วๆ
ไป
เพราะว่ายายจะอาบน้ำ
ไป
ไปเลยค่ะ โอ้พี่ เร็วๆ แบตแม่จะหมด แบตยายจะหมดแล้วเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ พี่พลอยขึ้นไปแล้วน่ะ เร็วๆ พี่พลอยจับดีๆ นะลูก จับดีๆ นะคะ เดี๋ยวมันตก ค่ะ เดี๋ยวมันจะตกนะลูกนะ ไป
กระต่ายไม่รอหนู
โอ้ พี่พลอยไม่รอหนูเลยเหรอ
กระต่ายไม่รอ
อ๋อ กระต่ายอยู่ที่ไหนอะ อ๋อ กระต่ายเหรอ กระต่ายไม่รอเต่า อ๋อ คือนิทานเรื่องเต่ากับกระต่าย เอ้ย หยุด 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 สต็อป พี่พลอยห้ามทำ พี่พลอยไม่ได้ ไม่ได้ ดากมันจะ นี่จมูก ตูด ตูดไม่ใช่ดาก <laughs> ตูดมันจะพัง ใช่ ไป ไปเรียกแม่เร็ว เรียกแม่เร็ว ไปเรียกแม่เร็วค่ะ เรียกขอก่อน <laughs> แม่ขา
แต่ดูนี่
ไหน ดูสิแม่เสร็จยังคะ ถามก่อน ไหนดูอะไรลูก โอ้โห น่ารักสุดๆ อ่ะ อุ้ยนั่นไง แม่มาแล้วปะ เดี๋ยวยายจะอาบน้ำ แม่เสร็จยัง <laughs> เดี๋ยวแม่อาบน้ำนะ โอเค โอเค โอเคค่ะ ไปชาร์จแบตก่อน แบตหมดพี่น้องเอ้ย โอเคได้ค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนนะ แบตหมดค่ะ สวัสดีนะคะ
Yeah.